บ้านเบสแพทริกเปิดแล้วพร้อม support เบสเชียร์แพทริกให้จีบสักที ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้เผยคลิปวิดีโอ ขณะรับประทานอาหารโดยงานนี้ได้มีแฟนคลับบ้านแพทริกเบส เอฟ ซี ได้ซื้อโกโก้และส้มตำมาให้กับสาวเบสพร้อมกับได้เขียนบนแก้วกาแฟไว้ว่าสู้ๆนะคนเก่งเบสคำสิงห์ซึ่งงานนี้สาวเบสก็ได้ระบุข้อความประกอบคลิปวิดีโอนี้ไว้ว่าขอบคุณโกโก้จากบ้านคู่นะคะพร้อมอิโมจิรูปหัวใจสีแดงรูปป้ายและรูปหัวเราะกำลังกินส้มตำพอดีเลยแฟนคลับซื้อโกโก้มาจีบแทนเมนหรือเปล่าพร้อมอิโมจิรูปปิดปากแม่แม่แม่สาวเบสขามาพูดแบบนี้ก็ทำเอาเรือแล่นไม่หยุดแล้วล่ะค่ะถ้าแฟนคลับจีบแทนได้มั่นใจค่ะว่าแฟนคลับก็พร้อมที่จะจีบสาวเบสให้กับหนุ่มแพทริกอย่างแน่นอนเพราะตอนนี้เองหนุ่มแพทริกเขาก็จีบแบบจัดเต็มจัดหนักมากๆเมื่อไหร่สาวเบสจะเปิดใจสักทีเพราะคู่นี้เขาก็มีความเคมีเข้ากันมากๆรวมไปถึงสเปคของหนุ่มแพทริกที่บอกว่าชื่นชอบผู้หญิงสวยน่ารักรวมไปถึงเซ็กซี่ใส่บิกินี่ได้สาวเบสก็เคยใส่รัวๆให้เห็นแล้วส่วนสาวเบสเองก็ชอบหนุ่มหล่อรุ่นพี่ขาวออร่าตอนนี้หนุ่มแพทริกก็เป็นให้แล้วถ้าเหมาะสมกันแบบนี้เมื่อไหร่จะคบกันสักทีแฟนคลับรออยู่นะคะ ถ้าใครต้องการมาเป็นครอบครัวแพทริกเบสสามารถไปติดตาม ไอ จี แพทริกเบส ดอท เอฟ ซี โดยบ้านคู่เปิดเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เอง มากดไลค์ Follow กันด้วยนะคะแต่ดอกจันไว้เลยค่ะว่าโปรดคอมเมนต์กันแบบสุภาพนะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์และแพทริกปวริศ
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ